นี่เป็นเวลาตีหนึ่งจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ย
ตีหนึ่งว่ะ
ถ่ายกันนี่เหมือนไม่ได้
อื้อหืออื้อหือ ดูดู ดู
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา
กู
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืน ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ไม่หลับไม่นอน วันนี้พวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันคะ
วันนี้พวกเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำเด็ดมากก๋วยเตี๋ยวต้มยำลุงกับป้า ใช้เวลาการเดินทางเท่าไหร่นะวันนี้
วันนี้ก็ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีดูจากในแมปนะครับ เราน่าไปถึงที่นั่นประมาณเที่ยงคืน สี่สิบ
ว้าวก็ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโล
ประมาณนี้
แต่ว่าวันนี้ไม่เหมือนเดิม เพราะว่าเรามากันเป็นครอบครัวใหญ่ เพราะเรามี guest สุดพิเศษของเราคือ
ผมนะครับ
พลอยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนี่คือสองกูรูสายก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
สองกูรูสายเตี๋ยว
สองกูรูสายเตี๋ยว เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะไป
เสียวแน่
จะไปสนุกขนาดไหน เดี๋ยวไปเราไปเจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเลยครับครับพวกเราพร้อมแล้วเรา
ไป
ตอนนี้นี่ถึงแล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยวเด็ดของเราเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเด็ดขนาดไหน
ร้านนี้มีอะไรอร่อยครับ
เอ้ยร้านนี้บอกเลยก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้องมันมีให้สั่งธรรมดากับสั่งพิเศษ แต่พิเศษของมันเนี่ยเหมือนจะเรียกว่าเน้นเครื่องหรืออะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวไปดูว่าเป็นไงวันนี้มามากูรูกูรู
กูรู
กูรูสายก๋วยเตี๋ยว
ว้าว นี่เป็นเวลาตีหนึ่งจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ย
ตีหนึ่งว่ะ
สั่งอะไรไปแล้วบ้างครับ
เมื่อกี้สั่งไปเยอะเลยบะหมี่แต่จริงบะหมี่ยำหนักไม่ใส่ไส้จริงที่นี่เขาแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ใส่พวกเครื่องในด้วย
นี่รอมากี่นาทีแล้ว
น่าจะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีได้แล้ว ตอนนี้น่ามันเกือบ ยี่สิบ นาที แต่ได้ดูคุ้มค่าการรอแน่นอน
One hour later.
นี่ก็เป็นเวลาตีหนึ่งสิบหกเราก็ยังดันด้นมารีวิวร้านก๋วยเตี๋ยว เพราะเดี๋ยวจะไม่ทันวันศุกร์เราลงคลิปทุกวันศุกร์วันศุกร์หกโมงเย็น
อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ
ชื่อช่อง GoobDay คือหาไปเถอะ พิมพ์ สามสี่ รอบ หายังไงก็ไม่เจอ ต้องพิมพ์ GoobDayChannel
สปอนเซอร์ได้ไหมตอนนี้
เข้ามาเถอะ ปากกาก็รับ ปากกาดินสอยังลบเอามาเถอะ G O O B D A Y แล้วก็ Channel GoobDayChannel กด sub ตรงไหนนะชี้ให้ดูที่กด sub ตรงไหนชี้ตรงไหนก็ได้
อันนี้ไหนก็ได้
คนตัดเขาบอกชี้ตรงไหนก็ได้ใส่ให้ได้หมด
ตรงนี้ครับ
ตรงไหนอีก
ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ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 
ตีกระดิ่งด้วย
ตีกระดิ่งตรงไหน
ตรงนี้ ไปเอสพนาดวันก่อนอยากกินข้าวแกงกะหรี่บอกเขาไม่เอาแกงเอาแต่กะหรี่ แม่ค้ายืนขำเลย ยังไม่ถึงเวลาค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าดีขนาดไหน ไป
ไป
สั่งอะไรไป
ผมสั่ง บะหมี่ ยำหนัก
นี่คือตะเวนกินก๋วยเตี๋ยวมา น่าจะ
น่าประมาณ
ทั้ง ทั้งเขตปะทั้งเขต
น่าประมาณ ยี่สิบยี่สิบเก้าปีอ่ะ
ยี่สิบเก้าปีกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เปล่าเพิ่งเกิด
เนี่ย เนี่ย
เปล่าเพิ่งเกิด เฮ้ยผมสบายคุณ ผมจบนอกมานะ
ภาษาอังกฤษนะ สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
มีด
อิโต
ใครกวนตีน
ยิงมันโดนลูกโม่
อะไรนะ
บะหมี่ยำพิเศษไม่ไส้เป็นเส้นเลย
โอ้โหดูร้อนๆเลย แซ่บเดียว ดูว่า เป็นไงบ้าง
อืมเดี๋ยวขอลองชิมหน่อยนะครับ อืม อืม ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันต้องกินพร้อมน้ำซุปพวกคุณกินกันไม่เป็น ทางตรงไม่ต้องอ้อม
อื้อหือดูคำ ดูคำ เป็นไงบ้าง บอกให้เพื่อนๆฟังซิ
อืม
เด็ดไหม
อร่อยมาก เครื่องแน่นๆ
อื้อหืออื้อหือ ดูดู ดูอื้อหือ
มา พร้อมละ
ดูนี่
มันจะร้อนไหมเนี่ย
ดู ดูควันด้วย
อืม
ดูควันดูควันงามเขาให้
อืม
อื้อหื
You so fucking precious when you smile.
อ
Yeah.
เป็นไงร้านนี้เด็ดไหม
โอ้เด็ด
เออ
ต้มยำร้านนี้เด็ดมากนะครับก็เป็นสูตรมะนาวนะครับ
เหมือนเครื่องมันเยอะนะเครื่องมันเยอะแล้วแบบเครื่องแม่งเยอะกว่าเส้นอ่ะซึ่งแบบดีมากจริงๆอ่ะเออถือว่าถือว่าอร่อยร้านนี้ก็
โอ้โหแน่น <laughs> ใช่ใช่ใช่อืม
Group Score ของเราให้คะแนนกันมาแล้วได้เก้าคะแนน Group Score ได้เก้าคะแนนเดี๋ยวเรามาขึ้นให้ดูตรงนี้เลยติ้ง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  หรือว่าตรงนี้ก็ได้ติ้ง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  ว่ามีอะไรบ้างที่ทำไมมันถึงได้เก้าคะแนนไปเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวไปนอนก่อนละ
อื ม
เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมบ๊ายบาย
อาจจะครับ
กี่โมงแล้วเนี่ยนี่คือ ตีสอง คิดดู อิ่มมาก
<laughs>
เขินเลยคนเยอะ
เยอะมากเลยนะเนี่ย
ปกติถ่ายถ่ายแบบไม่มีคนเนี่ยถ่ายอยู่คนเดียว แต่ร้านเนี่ยแม่งเด่นเพราะว่ามันมียำเบาๆกับยำหนักๆยำหนักๆนี่คือเมื่อกี้คำถามมึงดูปลอมมาก
มันต่างกันยังไงล่ะ
<laughs> มึงมีปัญหากับใหม่มากเลย
เนี่ย
เอออ่ะ ได้ไหมได้นะ